Oh My Dish.
อากาศร้อนๆแบบนี้ได้น้ำส้มสักแก้วก็สดชื่นนะครับ แต่ไม่ได้ตั้งใจจะเอามาดื่มอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าน้ำส้มซันควิกเนี่ยสามารถทำได้ทั้งของหวานและก็ของคาว วันนี้ผมก็เลยจะนำน้ำส้มซันควิกมาทำอาหารสไตล์ฝรั่งเศส กับเมนูน่องเป็ดตุ๋นราดซอสน้ำส้มซันควิก รับรองว่าต้องอร่อยอย่างแน่นอนครับ ส่วนวันนี้เราจะทำเป็น duck confit นะครับ ซึ่งเราจะใช้เป็นเนื้อเป็ดส่วนสะโพกติดขาครับ confit นะครับก็เป็นภาษาฝรั่งเศสครับ แปลว่าการทำให้สุกอย่างช้าๆ ไม่ว่าจะสุกในน้ำมันในนมหรือว่าน้ำเชื่อม ก็เรียกว่า confit ได้หมดครับ เริ่มแรกก็ตัวขาเป็ดเราเลยครับ แล้วก็พริกไทยดำครับ สักประมาณ สิบ เม็ดครับ ใบกะวานใบหนึ่งครับ แล้วก็กระเทียม แล้วก็เกลือครับใส่เกลือประมาณหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะครับ ค่อนข้างเยอะครับ แต่เกลือเนี่ยครับจะช่วยดึงน้ำจากตัวไขมันส่วนหนังออกมาครับ ทำให้เวลาไปทอดเนี่ยจะได้หนังที่กรอบครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำเข้าตู้เย็นครับ หมักไว้เป็นเวลาประมาณหนึ่งคืนนะครับ หลังจากที่หมักไว้ข้ามคืนแล้วนะครับ เราก็ล้างเกลือออกหมด เราก็จะมาซับให้แห้งครับ เราต้องซับน้ำให้แห้งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปตุ๋นในน้ำมันต่อครับ แล้วก็เติมน้ำมันลงไปเลยครับ จริงๆแล้วดักคงฟรีเนี่ยครับ ตามดั้งเดิมเขาจะใช้เป็นไขมันเป็ดนะครับ แล้วส่วนมากแล้วพอใช้เสร็จแล้วเขาก็จะเก็บซ้ำใช้ไปเรื่อยๆ กลิ่นของน้ำมันเป็ดเนี่ยครับก็จะมีกลิ่นหอม สามารถเอาไปทำอาหารอื่นได้อีกเยอะเลยครับ แล้วเราก็เลือกเป็นไฟอ่อนนะครับ สำหรับใครที่มีเวลานะครับ ก็สามารถนำเข้าเตาอบได้ครับ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาประมาณ สาม ชั่วโมงครับ แล้วก็ระหว่างที่เรารอตุ๋นเป็ดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนของตัวกะหล่ำบดของเราครับ ปกติแล้วเราจะกินกับมันฝรั่งบดใช่ไหมครับ วันนี้ลองมาดูว่าถ้าเป็นดอกกะหล่ำบดเนี่ยจะเป็นยังไงครับ แล้วก็นมครับ ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ของปริมาณของดอกกะหล่ำครับ แล้วก็ใส่วิปปิ้งครีมของ โอเดนเบอร์เกอร์ นะครับ เดี๋ยวจะใส่กระเทียมไปหนึ่งกลีบครับ แล้วก็ใบกะวานนะครับ ใส่ไว้เราจะต้มจนกว่าตัวดอกกะหล่ำสุกนุ่มนะครับ แล้วเราจะนำไปปั่นครับ โอเคครับ ตอนนี้ดอกกระหล่ำเราก็นุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกรองนมกับครีมออกครับ จากนั้นก็จะเอาตัวดอกกระหล่ำเราเนี่ยครับไปปั่นจนละเอียด จะปรุงรสด้วยเกลือนะครับ แล้วก็พริกไทย แล้วก็เพิ่มความหอมมันเข้มข้นด้วย เนยจืด President ครับ เดี๋ยวเราจะหั่นหอมแดงนะครับ แล้วก็นำไปผัดกับน้ำมันมะกอกครับ แล้วก็เป็นน้ำมันมะกอกนะครับ ลาเอสปาโนล่าครับ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะใส่เหล้าส้มลงไปนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นเหล้าส้มกงพัวนะครับ เราจะเผาจนแอลกอฮอล์ระเหยออกหมดนะครับ ครับ พอแอลกอฮอล์ระเหยออกหมดแล้วนะครับ เราก็จะเติมน้ำสต๊อกไก่ลงไปครับ พอน้ำสต๊อกเรางวดแล้วนะครับ เราก็จะใส่น้ำส้มเข้มข้นลงไปครับ วันนี้ผมใช้เป็นน้ำส้มซันควิกนะครับ เดี๋ยวปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทยเล็กน้อยครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เราจะจบด้วย President เนยจืดครับ ทำให้ซอสเราหอมเข้มข้นครับ ตัวสุดท้ายแล้วครับ ก็คือจะเป็นเห็ดของเรา เราจะผัดด้วยน้ำมันมะกอกครับ แล้วก็เนยครับ ปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทยครับ หลังจากเป็ดที่เราตุ๋นเป็นเวลา สอง ชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็เอาไปทอดในไฟแรงอีกรอบครับ จนหนังกรอบอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเห็ดผัดนะครับ เสร็จแล้วครับกับเมนูที่ทำได้ไม่ยากแต่อาจจะใช้เวลานานสักนิดหน่อยนะครับ กับเมนูน่องเป็ดตุ๋นราดซอสน้ำส้มซันควิกครับ แล้วสำหรับใครที่จำสูตรไม่ได้นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook KCG Corporation และที่สำคัญอย่าลืมติด แฮชแท็ก เค ซี จี โอ เอ็ม ดี มาด้วยนะครับ สำหรับครั้งหน้าจะเป็นเมนูอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ
Oh, my dish.
ยังมีอีกหลากหลายเมนูให้ทุกคนได้ลองทำตามกันนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมเข้าไปกด subscribe กันด้วยนะครับ ส่วนวัตถุดิบก็ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนให้ยุ่งยากนะครับ เพราะว่าสามารถเข้าไปช็อปออนไลน์ได้ที่ เค ซี จี House Shopping Online แล้วมาสนุกกับการทำอาหารด้วยกันนะครับ เพราะผมเชื่อว่ามากกว่ารสชาติ คือประสบการณ์ที่คุณสามารถสร้างสรรค์เองได้ครับ